อีกแป๊บหนึ่งก็จะไปกันแล้วครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เกียวโต นี่นะครับ ได้ตั๋วเรียบร้อยแล
กด้เอง
วโอ้ยดูดิมันมาไหว้ให้ลูกดูเลยอะลูก
วันนี้เกือบไม่ได้เข้า เพราะว่าเขาต้อง reserve ก่อน แต่เราก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องออกจากญี่ปุ่นแล้วนะคะ
Yo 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 good morning นะครับ วันนี้นะครับก็เป็น day ทรีของพวกเรานะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมกันตื่นมาตอนประมาณ แปดเก้าโมงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป Aquarium กันที่เกียวโตวันนี้นะครับ พาเจมี่ไปแล้วก็ไปเที่ยวที่อาราชิยาม่าต่อนะครับ วันนี้
เป็นจุดที่ต้องไปใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นที่ที่ต้องไปถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ อีกแป๊บหนึ่งก็จะไปกันแล้วครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เกียวโต Aquarium นะครับ
เมื่อกี้นะคะ มีคนบอกว่าวันนี้เราจะนั่งรถบัสกันนะเก้าโมงยี่สิบสี่ปรากฏว่ามันไม่รอเก้าโมงยี่สิบสี่ของเขาคือว่าเขาออก
สี่ใช่เขาตรงเวลา
เขามาปุ๊บเขาออกเลย เราตรงเวลานะจะมีดีมากที่ตรงเวลา
ชัน
daddy เขาหยิบนู่นหยิบนี่แค่หนึ่งวินหนึ่งนาทีมันไม่รอ
Yo yo โอเคครับ ตอนนี้พวกเราก็ลงจากแท็กซี่มาถึงที่เกียวโต Aquarium เรียบร้อย อากาศดีนะครับ
เขาชอบแบบนี้มากเลยอ่ะ ไม่ต้องพลุ่งพล่านอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงถึงแล้วเกียวโต Aquarium
ไปโตเกียวแล้ว
สามคิดถึงบ้านไหมครับ
ยังค่ะ
ยัง
ยังมีความสุขอยู่ใช่ปะ
กำลังมีความสุขกับอาหารอยู่
<laughs> ไป
ป่ะ
นี่นะครับ ได้ตั๋วเรียบร้อยแล
กด้เอง
ว กดเองนะจ๊ะ self service ทุกอย่าง ว้าวนี่ลูกอ่ะไปก็ซื้อมามิอ่ะ เจมี่ชอบไหมครับ You like it? โอ้ยดูดิมันมาไหว้ให้ลูกดูเลยอะลูก ว้าว
ตัวใหญ่มากเลยเนาะโคตรใหญ่เลยอ่ะ โอ้ปึ๊
อุ้ยเรียงตัวกันสองคน
เดินไปเดินมาก็นี่นะครับมีของล่อเด็กอีกแล้ว
โดนขายอีกแล้ว <laughs> ทุกที่
ได้อะไรอ่ะลูก ก็เป็น
เด็กชอบ อย่าได้ตัวสลาแมนเดอร์นะ แม่ไม่ไหวนะ
Oh, it is a
ตัวอะไรอ่ะ โอ้ น่ารัก
Cecile.
ดีดูซิลน่ารักมากเลยค่ะ แกะไหมได้แล้วนะคะ น้องเจมมี่กดได้
Hello.
วันวันที่สามของเรานะคะ
Oh.
ยังไม่จบเท่านี้ค่ะ เราถึงที่
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
โอซาก้า
โอซาก้าครับ
จากเกียวโตมาโผล่โอซาก้าอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ นั่งรถไฟชินคันเซ็นมาประมาณ สิบห้า นาที จากเกียวโตมาลงโอซาก้า โอซาก้าเสร็จนั่งมาอีกหลายป้ายเลยที่รักเนาะ
ใช่เราอยู่
เกือบชั่วโมงอ่ะ
เราอยู่ที่สวนเอ่อนากาอิพาร์ค
นากาอิเดี๋ยวเราจะไปดู teamLab กันนะคะ จองเอาไว้หกโมงครึ่งแนะนำนะทุกคนถ้าจะมาที่นี่ต้อง
รอบแรก
ต้องจองก่อนนะ ไม่ใช่ว่า walk in นะไม่ได้นะ เมื่อวานดิฉันเช็คแล้วตั๋วเต็มเลยนะจ๊ะ ก็ต้องจองแล้วก็พยายามมารอบแรกเนาะที่รักเนาะ
ใช่ ว้าว
อ๋อ อันอื่นยังเป็นตออยู่เลย
นี่นะครับ ดอกซากุระมาแล้ว Look at this on your left on your left.
แม่ขอถ่ายรูปหน่อยเจอซากุระในรอบกี่ปีตั้งแต่สิบสามขวบ เย
Jimmy, you wanna take a picture?
้
แม่
สวยไหมคะ สวยเนาะ
สวย
เคล็ดลับอีกแล้วนะคะ ต้องมาก่อนสิบห้านาที ถ้าไม่มาก่อนดูแถว ดูแถว ตอนนี้กำลังรอมี
นี่แล้วมีแมปด้วย
มี map ด้วย มี map แบบคิว
แต่อ่านไม่รู้เรื่อง
อาร์โค้ด อ่านไม่รู้เรื่องก็เดินเดินมั่วๆไปอ่ะ Do you like it? เราว่ามันต้องมีมุมถ่ายรูปไปแล้วไหม
จะใช้อะไรอ่ะลูก The socks and then you wear shoes, okay? เจมี่ครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สี่ของทริปพวกเราแล้วนะครับ
วันที่สี่
ตอนนี้พวกเรานั่งแท็กซี่มาฟาร์มเด็ดสตรอเบอรี่กันนะครับ
สตรอเบอรี่
พาเจมี่มาเด็ดสตรอเบอรี่เราก็เลยต้องใส่หมวกสีแดงมาเสื้อสีแดงครับอยู่ด้านหน้า
แถวนี้มันน่าจะเป็นแบบฟาร์มปะ เพราะว่าไม่คุ้นเลยอะที่รัก มันเหมือนนอก มันออกมานอกเมืองนิดนึง
มันก็น่าจะนอกเมือง ก็เดี๋ยวตามไปดูกัน
ดูว่าเราจะถึงไม่ถึง นี่นะคะ
มาถึง
วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่
โอ้เด็ดได้เลยอ่ะ
มาดูวิธีการเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ที่ไทยบอกว่าต้องล้าง แต่ที่นี่คือกินได้เลยนะคะ
โอ
แปลว่าที่ไทย
้
โอเค
ต้องต้องมี
โอเค
ต้องฉีด
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เอ่อจริงๆเราต้องต้องบอกก่อนเลยนะ วันนี้เกือบไม่ได้เข้า เพราะว่าเขาต้อง reserve ก่อน แต่เราก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องออกจากญี่ปุ่นแล้วนะคะ แล้วก็นี่นะคะเราจะได้ไปสสตรอเบอรี่กันแล้ว
เออเป็นไงบ้างครับที่รัก
อร่อยมาก ละลายในปากเลยทุกคน หวาน หวานอร่อย หวานกรอบ
ว้า
สดใหม่จากต้นนะคะนี่ลงมาเอาใหญ่ๆหน่อยเอาใหญ่ๆหน่อย
ว คือเขาบอกว่ากินได้ไม่อั้นเออหนึ่งชั่วโมง อร่อยไหมครับ ถามเป็นไงบ้างจ๊ะ
ฟินกว่าเจมมี่ก็สามนี่แหละค่ะ
<laughs>
อืมคุ้มอ่ะ ช่วยให้แม่หน่อยลูก ไอ้ย่า
เรามี
เราอันนี้สีขาวคือกินไม่ได้เหรอที่รักลูก
มันเปรี้ยวค่ะคนนี้
หรือว่า
มันจะเปรี้ยว
มันเปรี้ยวใช่ปะดูนะคะ ลูกใหญ่มาก
เจมมี่เราเดินไปหาได้
อือหือ
อื ม อืม
เป็นไงครับที่รัก
มันกลิ่นเหม็นมากเลย
ฟิน แล้วมันดูสดมากเลยที่รักดูออกเลยว่าสด
เนาะ อืมคือรสชาติที่รัก มันมีแบบเปรี้ยวก็มี เนี่ย อันนี้ก็คือแบบอาจจะเปรี้ยวๆหน่อยเดี๋ยวชิมให้ดู
เราต้องเอาหวาน
แต่ว่าเบียร์ไม่หวานๆเนี่ย อืม อืม อืม
คือสตรอเบอรี่ที่เราเคยกินนะครับเอ่อส่วนมากคือมันจะเปรี้ยวเกินไป
อืม อ่าฮะ
อันเนี้ยมันมีความพอดีอ่ะ
อืม
อืม
ลูกเรากินเป็นกิโลแล้วที่รัก ที่รักเพิ่งกินชิ้นเดียว
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
เมียและลูกกินเป็นกิโลไปละ
อืม
อืม
อร่อยมากไปเด็ดต่อ
ต่อเนี่ยอิ่มนะเนี่ย เขามีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโดมเนาะที่รัก เนี่ย มีโดม A B C D นะคะ เราไป B กับ A ก็อิ่มแต่แล้วเนี่ยนี่คือโดม
อิ่ม
C นะคะ ยาวมากข้างในคือสดอร่อยมากๆอุ๊ยน้องเจมี่ยังทานอยู่เลย
สดติ่งกระดิ่งแมว It's amazing.
จะบอกว่าต้องมานะคะ ชื่อว่าโอซาเชนฟาร์มนะคะ เหตุเกิดที่ว่าเมื่อวานเราไปเดินสักที่หนึ่ง Aquarium แล้วเราก็เห็นป้ายสตรอเบอรี่ฟาร์ม
อ่า
บอกเจเฮ้ยมันอยู่เกียวโตเราไปกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะ
อ่า
ไม่ได้research อะไรเลยภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วก็มาถึงก็อย่างที่ว่าเนาะเขาไม่ให้เข้า
ใช่
แต่เราก็บอกว่าวันสุดท้ายแล้วอะ
ใช่
ขอนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกเราเนี่ยน่ารักคนญี่ปุ่นน่ารักมากนะคะ
ใช่ ใช่
เราก็ได้กินแบบ experience กัน ถือว่าคุ้มเนาะแนะนำนะคะ ก็ให้มาไปจองก่อนนะคะหาวิธีกระจองกันแล้วกันนะคะ
ใช่ จริง
ช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะทริปสตรอเบอรี่ฟาร์มของเรา
ประมาณนี้ก่อน Yeah, let's go.
สตรอเบอรี่เต็มปากเลยครับ
Happy มากตอนนี้เราอยู่โกเบกันแล้วนะครับ
เป็นเมืองที่เงียบสงบ
Big turtle. Whoa.
เอ๊ะหรือเป็นหุ่นอะ
No, it's ของจริง เฮ้ย โหดมาก มีแล้วมันเชื่องมากเลยอ่ะ
ของจริงค่ะทุกคน
ดูดิ โอ้โห แล้วมีการลูบด้วยโอ้โห
โอ้มีการนวดด้วยอ่ะสปา
มีนวด
turtle นี่เอง
โอ้โห ก็วนกลับมาที่เดิมเรียบร้อย แล้วลูกเราก็มาเก็บรูปกับ shark ต่อ โอ้โห แล้วว่ามันสวยอ่ะ เพราะว่าคนน้อย มันไม่แออัดเหมือนตอนไปโอซาก้าโหเขาทำดีว่ะ
โอ้โหบุฟเฟ่เลยลูก
บุฟเฟ่เลยลูกครับ เราก็มาถึงจุดพีคครับ Jamie, there's more outside. Jamie, look, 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 blue carbon. นี่นะครับออกมาก็เจอน้องโรเดนต่อ มันคือหนูตัวใหญ่ที่สุดของโลกเลยที่รักอันเนี้ย
ตัวดู
กูหนู
แต่นี่น่ารักอัน
<laughs> Jamie, you want ice cream? มีเด็กฟินหนึ่งลาย
เป็นประสบการณ์ที่คุ้มมากเลยนะที่รัก คุ้มค่าไหม
เออ
เราว่าแบบวานเจ๋งอะนะเราชอบวันนี้อ่ะ มี inspiration เยอะเลยเนาะที่รักเนาะ
ใช่ สรุปว่าชอบที่นี่มากสุด
บีบีใช่ไหม
ใช่ นี่นะครับ เราก็กำลังจะออกไปแล้วนะครับ